รางวัลต่อไป มอเตอร์ไซค์ฟีโน่มูลค่า สี่หมื่นเก้าพัน บาทที่อยู่ด้านหน้าคุณสมชายวันนี้จะเป็นของใคร ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ รถมอเตอร์ไซค์ฟีโน่ลาย T-Rex คันนี้จะเป็นของใครในครั้งนี้นะครับ มูลค่า สี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพร้อมแล้วจับได้เลยครับ ได้แก่คุณยศธรไกรสุวรรณสารครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณยศธรไกรวรรณสารด้วยนะครับ
ลุ้นรางวัลใหญ่โค้งสุดท้ายแล้วกับแคมเปญฉลองครบรอบ สามสิบสี่ ปีพัมกินแจกหนักจัดเต็มการันตีแจกจริง แจกไปแล้วทั่วประเทศไทย
ได้รับของแล้วครับ
ได้มอเตอร์ไซค์แล้วครับ เย้
รางวัลใหญ่กับรถกระบะสิ้นปี รับมอไซค์ทุกเดือน
ได้รับรถแล้วนะครับ
และลุ้นรับจี้ทองคำทุกสัปดาห์
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บริษัทพัมกินคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ และผู้โชคดีจะเป็นใคร เดี๋ยวตามผมไปรับชมกันได้เลยครับ ตามผมมา
พัมกินแจกจริงแบรนด์ของพัมกินรู้จักมาค่อนข้างนานมากแล้วครับ จากสินค้าที่ส่วนใหญ่จะเป็น hand tool ทั้งหมด โดยเฉพาะการรับประกันของสินค้าทางพัมกิน หายากมากครับ สินค้าที่คนไทยผลิต แต่ให้ประกันถึง สาม ปี เพียงซื้อสินค้าพัมกิน สองร้อย บาทต่อหนึ่งใบเสร็จขึ้นไป แล้วคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีเหมือนผม แนะนำครับ ช่างมืออาชีพ พ่อบ้านนัก ดี ไอ วาย ทั้งหลาย สินค้าพัมกินดีจริงครับ แล้วก็แจกจริงครับ
พัมกินแจกหนักจัดเต็ม
ได้รับรถแล้วครับ
เย้
ดีใจแทนครับ แล้วก็รู้สึกขออยากจะขอบคุณครับกับคนพี่ยศธร
ครับผม
นะครับว่าที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็ให้โอกาสให้เราพัมกินได้ดูแลในเรื่องการทำงานของพี่โดยการผ่านทางเครื่องมือของเรานะครับต้องขอขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับผม
นะครับแคมเปญแจกหนักจัดเต็มของเราครับยังไม่จบนะครับ ยังมีเวลาเหลืออยู่ อยากเชิญชวนลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่เลือกหาสินค้าเครื่องมือที่ไปช่วยในในการทำงานของท่านพัมกินคืออีกหนึ่งแบรนด์ที่เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาได้ลองใช้หรือท่านที่เคยใช้อยู่แล้ว ก็มั่นใจได้ว่าเรายังคงรักษาระดับของคุณภาพและความคุ้มค่าของแบรนด์ให้กับลูกค้าทุกท่าน อย่าลืมนะครับ เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้ว
ลุ้นรางวัลใหญ่โค้งสุดท้าย ได้สินค้าคุณภาพได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูรายละเอียดการประกาศผลและแจกรางวัลผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พัมคิน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สามสี่ year lucky draw หรือทาง Facebook Pumpkin ทู
มอไซค์ Limited Edition คันเดียวในโลก ได้รับรถแล้วครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง